สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆหน้าช่อง YouTube ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมครับกอล์ฟออฟไซด์เนี่ยผมค่ำคืนเมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับยูโรปาลีกครับบวกกันหรือเปล่าอิ่มกันหรือเปล่านะครับผมไหนใครสดชื่นคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะผมในบ้านผมหวานเจี๊ยบกันอีกแล้วครับตัวเน้นนะครับตัวรองที่วางไว้ให้อย่างโรโดโกเลตครับก็บุกมาเสมอกับทางด้านอย่างโอลิมปิกลียงได้นะครับผมส่วนทางด้านอย่างโอลิมเปียกอสครับก็สดใสสดใสสดชื่นกันไปเลยยินดีกับพวกพี่เพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านของผมด้วยส่วนหน้าช่องครับก็บอกอยู่ครับผมหน้าช่องมันอาจจะเป็นแค่ตัวที่ผมอ่ะอยากจะหยิบยกมาฝากพวกพี่นะครับชอบไม่ชอบนะผมกระแสเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเนี่ยตรงนี้ผม พาพี่ๆอ่ะออกตัวไม่ได้นะครับหรือว่าพาไปลุยในครอบครัวไม่ได้ถ้าพวกพี่ไม่เปิดใจนะครับผมใครครับที่ยังไม่กล้าเปิดใจนะครับผมเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับใต้รูปโปรไฟล์นะครับหรือตรงนี้ แอท เอ็น เอ็ม ดี หนึ่งสาม อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยแล้วจะเข้ามาเจอกันผมรับรองว่าผมไม่เคยทำให้เด็กใต้หรือทุกๆคนนะผมที่อยากอยู่กับผมเนี่ยผิดหวังอย่างแน่นอนวันนี้ครับสองคู่ครับวันนี้ฟุตบอลไม่ได้เยอะส่งท้ายเดือนมกราด้วยวันนี้แนวคู่แรกครับแวร์เดอร์เบเมนไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างไมล์นะครับคู่นี้กระแสแปลกจริงๆนะครับราคาก็แปลกด้วยนะครับผมอ่ะผลงานที่ผ่านมาครับพวกเขาเองก็ถือว่าการเจอกันมานะนะผมในก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นไมล์ครับที่ดีมากกว่าแต่พอมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองเกมเนี่ยนะผมจะเป็นแวร์เดอร์เบเมนแล้วนะครับผมก็คู่นี้ครับเกมล่าสุดครับพบเจอกันมานะครับเป็นทางด้านอย่างแวร์เดอร์เบเมนเนี่ยบุกมาชนะไมล์ได้ สองหนึ่ง นะครับผมในปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนก่อน พฤศจิเอ้ยไม่ใช่ดินะครับเดือนก่อนตุลานะผมเดือนเก้านะผมง่ายพอนะผมส่วนผลงานของเบเมนนะผมณเวลานี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับผมจากสี่เกมล่าสุดในลีกครับแพ้ไลซิกนะครับผมเสมอไฮเดนแฮมนะแพ้อัฟบวกนะครับผมแล้วก็ทำได้ดีละล่าสุดเนี่ยบุกมาเสมอทางด้านอย่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์ส่วนทางด้านอย่างไมล์เนี่ยครับผมเหมือนจะดีกว่านะครับเพราะสี่เกมล่าสุดคว้าชัยชนะมาได้สองเกมหลุดแพ้ไปสองเกมชนะโบคุมครับแพ้เลเวอร์คูเซ่นแค่ หนึ่งศูนย์ นะบุกไปแพ้ด้วยนะบุกไปแพ้ยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมหนึ่งประตูต่อสองนะเกมล่าสุดครับชนะสตุตการ์ดมานะครับผมสองประตูต่อศูนย์ซึ่งนะครับบอลวันนี้ถ้ามูถ้าดูนะวันนี้คนหลายคนเนี่ยเลือกเชียร์ที่ไมล์แน่นอนนะเพราะเขาจะมองว่าไมล์วันนี้บุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยผมไม่ได้ห้ามเลยนะผมถ้าใครเชียร์ไมล์ในวันนี้แต่ผมขอสวนกระแสหน่อยเลยกันนะผมฟอร์มดีกว่าครับแต่ว่าอยู่ๆทำไมวันนี้ถึงกล้าบุกมาเป็นรองนะครับรองปอนะครับผมมองว่าแสดงว่าทางสื่อเนี่ยต้องมีอะไรมาแน่ๆนอนนะผมให้เจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินอ่าให้เจ้าบ้านอย่างเวเดอร์เบเมนเนี่ยนะครับยืนเหนือมากกว่านะผมซึ่งมาดูในเรื่องกระแสให้ดีเคแล้วนะวันนี้ผมบอกเลยว่าราคาแปลกแต่แดกเต็มวันนี้ขอเลือกเชียร์ที่เวเดอร์เบเมนเชื่อผมว่าวันนี้ชนะไมได้อย่างแน่นอนนะครับผมส่วนคู่ที่สองนะครับวันนี้จะอยู่ในศึกฮอลแลนด์นะครับเป็นทางด้านอย่างครัมบูครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเทลสตาร์ครับคู่นี้เจอกันมากี่ครั้งก่อนต่อกี่ครั้งเนี่ยเป็นทางด้านอย่างครัมบูเจ้าบ้านครับที่ดูดีกว่านะครับผมถ้าอย่างแย่เลยก็คือจบเสมอในเกมนั้นล่าสุดครับพวกเขาเจอกันมาในบ้านเทลสตาร์เสมอกันมา สองสอง คัมบูครับผลงานที่ผ่านมาครับก็ถือว่าไม่ได้ดีนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แย่นี่มีแพ้บ้างนะครับเกมซะส่วนใหญ่ที่แพ้ก็เหมือนจะเป็นเกมเยือนซะด้วยซ้ำเกมเยือนล่าสุดครับบุกไปแพ้ทางด้านอย่าง เอฟ ซี ไฮโอเฟนมานะครับผม สองสี่ นะครับผมแต่ก็ อย่าลืมว่าพวกเขาเองเนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่ยังผลิตสกอร์ได้ตลอดในทุกๆเกมที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับคงน่าจะได้เรียกความมั่นใจจากเกมก่อนหน้านี้ที่แพ้มานะครับผมซึ่งมาเจอกับทางด้านอย่าง เทลสตาร์ที่ผลงานตอนนี้ต้องบอกว่าดีเหมือนกันดีเลยนะครับผมเทลสตาร์เนี่ยผมจับตาดูมานะครับผมในซีซั่นก่อนเนี่ยพวกเขา ฟอร์มไม่ดี นะครับแต่อยู่อยู่มาในซีซั่นเนี่ยแม่งฟอร์มดีขึ้นมาซะงั้นนะครับผมแล้วในเกมล่าสุดเนี่ยชนะทางด้านอย่างเจ็กเยาวชนมานะครับผมสามประตูต่อศูนย์นะครับผมแต่เทลสตาร์เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เวลาเล่นเกมเยือนเนี่ยเขาเสียประตูค่อนข้างที่จะง่ายนี่ครับผมก็วันนี้มาเจอทีมที่แพ้ตะบะทีมที่แพ้ทางนะครับผมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะนะผมคิดว่าแต่วันนี้ผมยังเชื่อในกระแสและยังเชื่อใน เอช ดี เค ในการกล้าเปิดมาของทางด้านอย่างเจ้าบ้านอย่างคัมบูอยู่วันนี้ครับไม่ต้องชี้ไปไหนครับเลือกเชียร์เจ้าบ้านครับอีกตัวหนึ่งเลยคัมบูครับตัวนี้เน้นหนักผมมองว่าวันนี้ยังไงก็เก็บสามคะแนนเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนครับผมสองทีมวันนี้ครับฝากพี่ไปแยกเน้นหนักๆกันด้วยนะครับชอบตามมาครับไม่ชอบสวนวันนี้เชียร์แวร์เดอร์เบเมนครับวันนี้เชียร์คัมบูครับผมส่วนที่เหลือเพิ่มเติมเพิ่มเพื่อนเข้ามาตามนี้เลยครับอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยแอด เอ็น เอ็ม ดี หนึ่งสาม เข้ามาครับพี่ๆแล้วผมจะพาพี่สดชื่นพาสนุกพาอิ่มทุกๆวันอย่างแน่นอนวันนี้ผมเองกอล์ฟออฟไซด์ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ